นี่ก็คือรีสอร์ทเสริมสุขนะ แต่ว่าวันนี้เราจะเชิญหมอปลามาหน่อย เพราะว่าอยากให้หมอปลามาดูหน่อยว่าที่นี่มันดีไหมรีสอร์ทที่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ ติดเขตอุดรวังสามหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเชิญมาดูหน่อยเป็นไงบ้าง อันนี้เตรียมทุบเลยใช่ไหมเนี่ยแต่ให้ดูก่อน
อ๋อ อ๋อต้องดูเราต้องดูก่อนสิเราต้องดูก่อนเราต้องดูก่อนนะ
เดินมาดูหน่อย ป้ายชัดเจนเลยเนี่ย
อ๋อนี่ป้ายชัดเจนห้องพักสะอาด24 ชั่วโมง
24
เออรีสอร์ทเออชื่อก็โอเคนะเสริมสุข
หมอปลา เสริมสุขเสริมสุข
เออเสริม
เสริม
มีสุขแล้วเสริมขึ้นไปอีกโอ้ยแน่นอนอ่ะเดี๋ยวดูข้างในกัน
ตามมาตามมา
โอ้ต้นไม้เยอะนะร่มรื่นดีนะเนี่ย
อันนี้ดอกอะไรหมอปลาเหลืองๆเนี่ย
ผมเรียกไม่ถูกเลยดิ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยว
ผมก็ปลูกแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันดอกอะไร
ไม่เดี๋ยว ดอกถามผมดอกอะไรนะผมบอกตรงๆเลยนะ
ดอกเหลือง
ผมไม่ได้เตรียมมา
ผมยังไม่รู้ว่าคนปลูกเอง
ก็ไม่เตรียมผมก่อนมันดอกอะไรใช่ไหม
นี่สารเราอยู่นี่
อ๋อโอ้นี่สารใช่ไหม
ไม่หาวเว้ยไม่หาวไม่เป็นไร เอามาก่อน
โอ้ย สารตายายนะ
โอ้แสดงว่าดูแล้วไม่หาวดีดีดี
ดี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  ดีดีครับดีครับดีครับ
โอ้ เบิดนี้ได้ไปไว้ด้วยตายายด้วย
หมดหนี้นะหมดหนี้หมดสินนะเออ
หมดดีหมดสินนะแสดงว่าดีนะหมอปลาเช็คดูแล้ว
อาจารย์ก็ คุ้มครองดีอยู่
อันน
ร่มรื่นร่มีรื่น
้ทุบไม่ได้นะพอดีพี่ฝ้าย
อ่ะ
แล้วก็มอสกาฬสินธุ์มาพักก็ได้งานเยอะแยะเลย
อ่ะ ใช่ไหม
หมอปลาก็จะได้งานดูแล้วเพราะว่ามีคนโทรมาเดี๋ยวก็ได้งานแล้ว รู้สึกว่าที่นี่ดีมากเลยกระหน่ำเลย
<laughs> โทรกระหน่ำเลยใช่ไหม
เอ้ยตัวจริงตัวปลอมเนี่ยฮะ
ฮะ
ฮะ
นี่ตัวจริงนี่
ฮะตัวจริง
<laughs> อันนี้
เอ
เออ
อตัวจริงตัวจริง
เฮ้ยไม่เคยเปิดเผยให้ใครเห็นเลยเนี่ย เนี่ยนะ
เออ
เออ
พอดีหมอปลาพอดีเดินทางมาเหนื่อยเห็นหลับอยู่นี่เห็นของดีหมอปลาเอ้ย
ครับ ดีดีนะไม่ถอดของผมออก ห่วงมากเลยนะเนี่ย
ห่วง
ห่วงมากเลยเนี่ย
อ๋อแสดงว่าดีนะหมอปลา
อืมโอ้ดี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 
เข็นแรงมากเลยหมอปลา ที่ร่มรื่นไหมหมอปลา
ร่มรื่นครับร่มรื่นครับโอ้นี่จัดได้โอเคนะเนี่ยจัดได้สวยมากเลยเนี่ย
โอเคเลยโอเคเลย
โอเคเลยครับโอเคเลยครับ
โอ้
ดีเลยดีเลยดีเลย
ดีดีดีไม่หาวไม่หาวไม่
อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ไหนนะรีสอร์ทนี้
อยู่ที่อำเภอสามชัย
อ่า
ติดเขตบางสามหมอ
ติดเขตวังสามหมอ
ใครที่ติดตามสามารถมาพั
อืม
กผ่อนมาอะไรได้บรรยากาศดีร่มรื่นสามารถมากางเต็นท์แคมปิ้งใครที่ติดตามผมและหมอปลาเข้ามาพักผ่อนได้
อ่า อ่า อ่ะพรุ่งนี้ผมหมดเลยพรุ่งนี้ไปไหนนะ
หลังจากที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้แล้ว ผมจะเดินทางไปที่ประเทศลาวกับหมอปลา
FC ทางลาว
FC ทางลาวเลย อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับผม นครหลวงเวียงจันทน์
เจอกันได้
ทักมาทางแฟนเพจ ไม่ว่าจะแฟนเพจอ้ายใหม่หมอปลา ทักมาได้เลยครับ
พรุ่งนี้เจอกันแน่นอน
พรุ่งนี้เจอกันที่ประเทศลาว
เปลี่ยนน้ำให้เขามั่งดิ
วันนี้ฝนมันตก
โอ้ย ฝนตกเราก็เปลี่ยนมั่ง โอ้โห
อันนี้น้ำขวดน้ำแต่พี่ฝ้ายมาไหว้แล้วเนี่ย
อันนี้น้ำฝ้ายแม่ค้ามาไหว้
น้ำฝ้ายแม่ค้า
แล้วถามหน่อย ฝนตกไอ้นี่
โอ้
โอ้ อะไรนะ แมงงองแงง
แมงงองแงง
แมงงองแงงเต็มเลยเนี่ย สาธุ
โอเค โอเค ครับ หมอปลาพูดอย่างนี้ก็สบายใจ